โปรดกดติดตามช่องเพื่อให้คุณได้รับเรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อมหาเศรษฐีกลับบ้านแบบไม่บอกใคร และพบแม่บ้านของเขา กำลังทำบางอย่างกับลูกชาย ที่ไม่มีพ่อคนไหนคาดคิดได้ มหาเสนเปิดประตูบ้านเงียบๆ อากาศในโถงเย็นจัดจนเสียวาบขึ้นต้นคอ พื้นหินอ่อนสะท้อนเงาเขาเป็นลายซ้อน กลิ่นน้ำยาถูพื้นจางๆลอยแต่ปลายจมูก เขาก้าวช้าๆ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังเบาแบบที่เจ้าตัวก็ยังตื่นหู บ้านควรจะเงียบ แต่กลับมีเสียงกระซิบแผ่วๆลอยมาจากห้องรับแขกด้านใน หัวใจเขากระตุก เหมือนมีมือเย็นๆบีบรัดจากด้านหลังกระดู เขาเดินไปใกล้ขึ้น ลมหายใจขาดเป็นช่วงสั้นๆ แสงไฟในห้องรับแขกสลัว ทิ้งเงาทอดยาวเหมือนเส้นได้มืดชี้นำให้เขาเข้าใกล้ความจริตบางอย่าง แล้วเขาก็เห็นแม่บ้า นั่งชิดอยู่ข้างลูกชายของเขา เด็กน้อยกำลังร้องเบาๆ น้ำตาหยดลงบนเสื้อจนเปียกเป็นวง และแม่บ้ากำลังจับแขนเด็กไว้แน่น ใบหน้าเธอซีดและสั่นราวกับเจ็บหรือหวาบางอย่าง เสียงหายใจของมหาเสนหนักขึ้น มือเขาเย็นจนแทบชา หญิงคนนั้นพูดบางคำออกมาเบาเหมือนลมหายใจหักครึ่ง คำที่ทำให้หลังเขาชาวาบราวโดนกระแสร้อ ลูกชายเขาเอ่ยเสียงสะอื้น บอกว่าพ่อแม่บ้านเขาชั่ว แต่ประโยคนั้นยังไม่ทันจะจบ เสียงบางอย่างด้านหลังก็ดังขึ้น เหมือนมีคนวิ่งชนประตู เหมือนมีใครอีกคนในบ้านที่ไม่คอวออยู่ตรงนี้ มหาเสนหันขวับ กลิ่นลมอับจากทางเดินแคบด้านข้างพุ่งเข้าจมูก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีก เหมือนกำลังจะพุ่งชนกระดูอกจากด้านใน รอยเท้าและดินจางๆปรากฏอยู่บนพื้น ลากยาวจากประตูหลังเข้ามาในบ้าน เหมือนมีใครชุดมืดเดินผ่านตรงนี้เมื่อไม่กี่นาทีก่อน เขาขยับคอหอย เสียงหายใจตัวเองดังจนเหมือนสะท้อนทั่วห้อ แล้วแม่บ้าก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอสั่น ริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนจะบอกความลับที่เขาไม่เคยคิด ก่อนคำแรกจะหลุดออกมา เสียงฝีเท้าปริศนาจากด้านหลังดังอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม มหาเสนชะงัก เส้นผมที่ต้นคอชูขึ้นเหมือนมีลมเยะพัดผ่าน เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามา กระแทกลงบนพื้นไม้ดังกึกกึก จังหวะสม่ำเสมอผิดธรรมชา เขาหันไปมอง เงายาวของใครบางคนทอดเข้ามาในลานแสงสลัวยิ่งกว่าเดิม มันค่อยๆขยาย เหมือนสัตว์ที่กำลังคลานออกจากมุมมือ แม่บ้าคว้ามือลูกชายแน่นขึ้น น้ำเสียงเธอสั่น ท่านอย่าเข้าใกล้เด็ก แต่คำของเธอถูกตัดขาด เมื่อเงาปริศนาก้าวเข้ามาครึ่งตัว เผยให้เห็นผิวเสื้อเปื้อนดินและลมหายใจหอบหนัก มหาเสนรู้สึกปลายจมูกแสบ เพราะกลิ่นคาวแปลกๆลอยมากับลม กลิ่นที่ทำให้เขานึกถึงเลือดที่เพิ่งแห้งไม่กี่นอ เขาถอยหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังแทบติดผนังหินเยะ ผิวสัมผัสนั้นแข็งและชื้นเหมือนห้องที่ไม่ได้ใช้งานมานา เด็กชายสะอื้น สายตาเขาไม่กล้ามองไปทางเงามืด แต่ติดอยู่ที่หน้าแม่บ้าที่ซีดลงเรื่อยๆ หญิงคนนั้นหันมามองมหาเสน ส่ายหน้าเบาๆ ราวกับกำลังขอให้เขาไม่ทำสิ่งที่กำลังจะทำ หรือไม่พูดสิ่งที่ไม่คอวอพูด ท่านเข้าใจผิด เธอเอ่ย เสียงเบาเหมือนจะขาดกลางอากา เขาไม่ใช่คนร้า แต่ก่อนที่เธอจะพูดต่อ เงาปริศนาก็ยื่นมือเข้ามาในแสง มือใหญ่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เล็บมีเศษดินติดอยู่ และเส้นเลือดปูดจนดูผิดปกติราวกับผ่านการบีบหรือชี้บางอย่าง มหาเสนใจเต้นจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ลมหายใจสั้น หูอื้อ ภาพตรงหน้าสั่นเหมือนอากาศรอบตัวร้อนจัดหรือเยะจัดเกินไป เงานั้นพูด เสียงทุ้มต่ำ แห้งกรังจนเหมือนคนไม่ได้พูดมาหลายวะ อย่ากลัว แม่บ้าสะดุ้ง มือเธอสั่นจนเด็กชายต้องจับตอบ ราวกับเด็กกลัวว่าเธอจะเป็นอะไรไป เงาเดินออกมาอีกก้าว เผยให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่ง เต็มไปด้วยรอยช้ำ เปื้อนเหงื่อ และคราบน้ำสีคล้ำที่ยังไม่แห้ง ผมกลับมาเพราะ น้ำเสียงเขาติดขัด เหมือนอยู่ระหว่างเจ็บปวดและรีบเร่งบางอย่าง เพราะมีคนตามมา ทันทีที่ได้ยินคำว่าตามมา ลมในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ทุกเสียงในบ้านดับลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของมหาเสนเต้นรัวจนเหมือนค้อนตีแกนเหล็ก เขาหยุดหายใจไปหนึ่งชั่วขณะ เพราะดวงตาเขาเหลือบไปเห็นประตูหลังบ้านกำลังเปิดแง้มออกเล็กน้อย และเงาที่สอง เงาเล็กกว่า กำลังเคลื่อนเข้ามาช้าๆ เงาที่เหมือนเด็ก แต่รูปร่างผิดสัดส่วน แขนยาวเกินปกติ คอเอียงไปด้านหนึ่งอย่างประหลา มหาเสนไม่แน่ใจ ว่าเงานั้นมาจากมนุษย์ หรือจากสิ่งที่ไม่ควรมีตัวตนอยู่ในบ้านคืนวันนี้ เสียงเท้าปริศนาดังอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม หนักกว่าเดิม และแม่บ้าก็พูดออกมาคำหนึ่ง คำที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นลงทันที จนรู้สึกได้ว่ากระดูกสันหลังเหมือนถูกลูบด้วยเล็บแห้ ท่านเขาไม่ใช่คนที่ท่านรู้จักอีกแล้ว เงาที่สองหยุดตรงขอบกรอบประตู ก่อนจะก้าวเข้ามาช้าช้า ช้าเสียจนทุกลมหายใจในห้องเหมือนถูกแขวนค้างไว้กลางอากาศ และมหาเสนเพิ่งรู้ตัวว่า เขากำลังจ้องสิ่งที่ไม่ควรมาในบ้านของตนเอง ต้องการให้ผมเขียนต่ออีกยาวแค่ไหน เงาที่สองก้าวเข้ามาใต้แสงไฟสลัว รูปร่างบิดเบี้ยวเล็กน้อย เหมือนผ่านบางสิ่งที่มนุษย์ไม่คอวอพบเจอ เสื้อผ้าที่มันใส่หลวมโครก เหมือนเป็นของคนตัวใหญ่กว่า ชายเสื้อลากพื้นเป็นเส้นยาว คล้ายถูกฉุดลากมาจากด้านนอ มหาเสนหายใจติดขัด ลมหายใจที่เคยมั่นคงกลับเปลี่ยนเป็นเสียงกระท่อนกระแท่น เหมือนมีควันบางอย่างค้างอยู่ในปอ สายตาของเขาถูกดึงไปที่นิ้วของเงานั้น ยาวเกินปกติ ผิวคล้ำเป็นปื้นเทา ขยับงอทีละข้อช้าๆ เหมือนกำลังทดลองการเคลื่อนไหว เด็กชายสะอื้นหนักขึ้น ซุกหน้ากับแขนแม่บ้า เสียงกลั้นสะอื้นสั่นเหมือนเครื่องดนตรีที่เล่นเพี้ย มหาเสนยกมือขึ้น เหมือนจะป้องลูก แต่แขนกลับหนักเกินกว่าจะขยับ เหมือนมีเงื่อนล่องหนพันรอบข้อต่อ แม่บ้าเอ่ยเสียงสั่น ท่านอย่าขยับมันจะเข้าใกล้เด็ก คำพูดนั้นยังไม่ทันจบ เงาที่สองหยุดนิ่ง ตาหรือสิ่งที่คล้ายตาหันมามองมหาเสน แววตาพล่า เหมือนลึกลงไปหลายช้า เหมือนบ่อน้ำมืดที่ไม่มีวันเห็นก็ แสงไฟสลัวสะท้อนบนผิวมันทำให้เห็นคราบสีดำลอยบนแก้ม เป็นรอยนิ้วใครบางคน กดไว้จนเป็นแถบยาว เหมือนเคยถูกจับฉุดอย่างรุนแรง มหาเสนรู้สึกหนาวเข้ากระดูก ทั้งที่อากาศในบ้านไม่ได้น้อยลง แต่เป็นความรู้สึกหนาวจากในอก ลามขึ้นคอ และกัดตรงท้ายท้อ เงาตัวแรกชายชุดเปื้อนดินรีบยกมือขึ้นทำสัญญาณให้มหาเสนถอย แต่เขาเองก็สั่น สั่นจนไหล่กระตุก เหมือนกำลังฝืนความเจ็บจากภายในที่ซี มันตามผมมาตั้งแต่ป่า ผมคิดว่าผมหนีได้แล้ว ชายคนนั้นพูด เสียงแห้งราวคอแตก แต่มันโตขึ้นเปลี่ยนสระไม้มาลายและมันจำบ้านนี้ได้ คำว่าจำบ้านนี้ได้แทงเข้าอกมหาเสน มือเขากำแน่นจนเล็บกดเข้าฝ่ามือตัวเอง แต่เขาไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย ในเสี้ยววินาทีนั้น เงาที่สองโน้มคอไปด้านข้าง เคลื่อนไหวช้า เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างในอากาศ แล้วมันก็ยกแขนขึ้น แตะพื้นไม้ ลากปลายนิ้วไปมา เสียงดังครืดครืด เป็นเสียงแหลมที่เหมือนจะขูดเข้าตรงกระโดของมหาเสน แม่บ้าสะดุ้ง เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน มันกำลังหาอะไรบางอย่าง เด็กชายเงยหน้าช้าๆ ดวงตาเปียกน้ำ และพูดคำหนึ่งออกมา คำที่ทำให้ทั้งห้องเงียบลงทันที เหมือนทุกเสียงถูกบีบให้หายไปในวินาทีเดียว เด็กน้อยกระซิบ มันเรียกชื่อผาเมื่อกี้ มหาเสนรู้สึกหัวใจหยุดไปหนึ่งจังหวะ หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงลมผ่าน ตาเบลอ ขาแทบไม่รับน้ำหะ เพราะในตอนนั้นเอง เงาที่สอง ค่อยๆยืดตัวขึ้น แล้วเอียงศีรษะไปทางเด็กชาย เหมือนกำลังยิ้ม เหมือนจำหน้าเด็กได้ เหมือนกำลังจะขยับเข้ามาใกล้กว่าที่ควรใกล้มนุษยะ และบางสิ่งในแสงสลัวนั้น เริ่มเผยตัวมากขึ้น เผยให้เห็นว่า สิ่งที่ตามเข้าบ้านมาในคืนนั้น ไม่ใช่แขก ไม่ใช่คน และไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกมอ ต้องการให้ผมเขียนต่ออีกยาวๆแบบเดิมไหม เงาที่สองยืนนิ่ง แต่อากาศรอบตัวมันกลับสั่น สั่นเหมือนคลื่นร้อนที่ลอยออกมาจากไฟ ทั้งที่มันไม่ได้ร้อนเลยสักนิด เสียงหายใจของมันดังยาวและลึก เหมือนลมที่ผ่านโพรงไม้เก่า กลิ่นชื้นคาวบางอย่างลอยออกมา แต่แก้มมหาเสนจนรู้สึกแสบปลายจ้ะ ชายชุดดินก้าวไปครึ่งก้าว แต่เขาก็ทรุดลงทันที เหมือนถูกแรงที่มองไม่เห็นกดไว้ หัวไหล่กระตุก มือสั่น เสียงหอบแหลมจนฟังแทบไม่ออกว่าเป็นคนหรือสัตว์ แม่บ้าร้องห้าม แต่เสียงเธอขาดห่วง เหมือนคอถูกบีบด้วยความหวา เด็กชายถอยหลัง มือไขว่คว้าหาอากาศ เหมือนอยากหาที่จับ แต่สัมผัสได้แค่ลมเยะที่ไม่มีจุดยึดเก่า มหาเสนพยายามก้าวไปขวาง แต่ร่างกายไม่ขยับ เหมือนปลายเท้าถูกตรึงไว้ด้วยน้ำหนักมืดมิดบางอย่าง เงานั้นยกศีรษะขึ้น เผยให้เห็นช่วงคอที่ผิดรูป กระดูกบางข้อยื่นออก บางข้อยุบเข้า เหมือนถูกบิดมาหลายครั้ง แสงจากโคมเหนือหัวสะท้อนบนผิวสีเทาปนดำ เป็นผิวแห้งตึง เหมือนดินแตกระแหงหลังฝนหยา มันขยับริมฝีปาก ช้า แห้ง เหมือนกลไกเก่าที่กำลังฝืนหมุน แต่ไม่มีเสียงใดออกมา มีเพียงลมหายใจที่ฟังคล้ายเสียงกระซิบแหว มหาเสนรู้สึกเหมือนเสียงนั้นพุ่งเข้าหู ผ่านกระดูก ลงไปถึงอก เหมือนคำที่ไม่ได้ออกจากปากมัน แต่ออกจากภายในห้องเอง แม่บ้าจับแขนเด็กแน่นกว่าเดิม นิ้วเธอซีด รอยข้อนิ้วขาวจนเห็นเส้นเลือดนูน เธอหันมามองมหาเสน ในแววตาเต็มไปด้วยความรู้ที่เธอไม่กล้าพูดออก ราวกับเธอรู้ว่ามันเป็นสระไอไม้ม้วน เงานั้นยื่นมือมาข้างหน้า ยาว ผอมเกินมนุษย์ ข้อกระดูกเรียงไม่สม่ำเสมอ ปลายนิ้วแตะพื้นเบาๆ แล้วลากเป็นเส้น เส้นยาวโค้ง เหมือนสัญลักษณ์บางอย่าง เหมือนเครื่องหมาย เหมือนอักขระที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ เด็กชายสะดุ้ง กำเสื้อแม่บ้านแน่น และพูดเบาๆ เสียงสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่มันเขียนชื่อพบนพื้น มหาเสนหูอื้อทันที โลกหมุน ใจเต้นแรงจนเจ็บซี่โค เขามองไปที่พื้น และเห็นเส้นที่มันลาก บิดโค้งเหมือนลายมือที่เพิ่งฝึกเขีย แต่มีบางช่วงที่เป็นลักษณะเหมือนรอยเล็บจิกลงแรงเกินไป จนพื้นไม้ถลอกเป็นร่อ เสียงหึ่งเบาๆดังในอากาศ ลอยวนรอบห้อง เหมือนมีอะไรบินผ่าน แต่ไม่มีแมลง ไม่มีลม ไม่มีอะไรที่ควรทำให้เกิดเสีย ชายชุดดินพยายามลุกขึ้น เขาเอ่ยคำขาดขาดหายหาย มันตามเด็กมันต้องการสิ่ง แต่เงานั้นหันไปมองเขาทันที และในจังหวะที่มันขยับตา มหาเสนรู้สึกได้เลยว่าอุณหภูมิห้องตกลงอย่างรวดเร็ว เหมือนมีมือเย็นจัดปิดรอบหัวใจเขา แสงไฟกระพริบ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ทุกคนหยุดนิ่ง แล้วเงานั้น หันกลับมาทางเด็กชายอีกครั้ง ช้า ตรง เหมือนมันรู้ว่าต้องการอะไร และกำลังจะได้มัน เรื่องยังไม่จบ ต้องการให้ผมดำเนินต่อยาวๆแบบเดิมอีกไหม แสงไฟสลัวเหนือหัวกระพริบอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิม เหมือนหลอดกำลังจะขาด หรือเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดูดแสงออกจากอากา เงานั้นหยุดตรงหน้าเด็กชาย ระยะที่ใกล้เกินไป ใกล้จนมหาเสระรู้สึกลมหายใจของมันกระทบผิวแก้มเด็ก ลมหายใจเยะจัด แห้ง เหมือนลมจากช่องเขาในคืนไร้แสงจัด เด็กชายตัวสั่น ฝ่ามือเย็นจนเห็นได้ชัดแม้ในแสงสลัว น้ำตาไหลเป็นสาย หยดลงบนพื้น ผสมกับรอยขีดที่เงานั้นเพิ่งลากไว้ แม่บ้ากระชากเด็กเข้าหาตัว แต่มือเธอสั่นเกินไป แรงเธอไม่พอ เหมือนถูกตัดกำลังบางอย่าง เหมือนอากาศรอบตัวเธอหนักขึ้นทุกวินา มหาเสนขยับปาก อยากตะโกน อยากห้าม อยากปกป้องลูก แต่เสียงไม่ออก เหมือนลำคอถูกกดด้วยแรงที่ไม่ใช่มนุษย์ ในช่วงวินาทีที่ทุกอย่างค้าง เงานั้นก้มศีรษะ ก้มจนปลายผมมืดของมันแตะแก้มเด็ก ปลายผมนั้นเย็น แห้ง เหมือนเส้นหญ้าที่ถูกทิ้งไว้ใต้เงาเขามาหลายคืน แล้วมันกระซิบ เสียงเบา แห้ง แตก เหมือนเสียงผ้าเก่าถูกฉีกเป็นชิ้น แต่ทุกคนได้ยิน ชัดเจนจนเหมือนเสียงนั้นดังอยู่ในกะโหลกศีรษะ เจอแล้ว แม่บ้าร้อง เป็นเสียงที่ทั้งสั่น ทั้งแตก เหมือนคนที่กลั้นมาตลอดหลายปี อย่าเอาเด็กไป ได้โปรด ชายชุดดินพยายามยันตัวขึ้น เลือดซึมจากข้างแก้ม เขามองมหาเสน ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนอยากบอกบางอย่างสำคัญ บางอย่างที่อยากให้พูดตั้งแต่เขามาถึงประตูหลัง มันคือสิ่งที่เคยอยู่กับเมนของท่า คำพูดนั้นขาดหาย เพราะเงานั้นชูมือขึ้น มือผอมยาวผิดธรรมชา เงามืดจากปลายนิ้วยื่นยาวออกไปบนพื้น เหมือนควันดำคืบคลาน ช้า แต่หน้าขนลุกจนโลกทั้งใบเหมือนหดเข้าหาต่อ มันวางมือบนบ่าของเด็กชาย บ่าที่สั่นจนแทบหายใจไม่ออก ทันทีที่มือสัมผัส ไฟทุกดวงในบ้านดับลงพร้อมกัน เสียงตึกกังวาน เหมือนบ้านทั้งหลังเต้นตามจังหวะหัวใจของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ในความมืด มีเพียงเสียงลมหายใจของสิ่งนั้น ลึก หนัก สม่ำเสมอ เหมือนมันเต้นแทนทุกหัวใจในห้อง และในมืดสนิทนั้น เด็กชายพูด เสียงเบา แผ่ว แต่ชัดพอจะทำให้เลือดมหาเสนเย็นวาบเกินกว่าจะขยับได้ พ่อ มันบอกว่ามันอยู่กับหนูตั้งแต่คืนที่แม่หายสระไม้มาลายไป ลมหายใจมหาเสนขาดห่วง เหมือนถูกดึงจมลงในน้ำแข็ง ไฟค่อยๆกลับมาทีละดวง สว่างทีละจุด เผยให้เห็น ว่าเงานั้นตอนนี้ ยืนอยู่ด้านหลังเด็กชายเต็มตัว สูงกว่าเดิม แขนยาวกว่าเดิม รูปร่างเริ่มไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อ แม่บ้าร้องสั่น ท่านมันจำเด็กได้เพราะมันเคยอยู่ในบ้านหลังนี้มาแล้ว มันกลับมาเอาสิ่งที่ขาดไป มหาเสนมองเงานั้น แล้วความจริงบางอย่าง เริ่มประสานกันเข้ารูป รอยบนผนังที่เขาเคยคิดว่าเป็นรอยเช็ดทำความสะอาด เสียงเดินกลางคืนที่เขาคิดว่าเป็นท่อแอร์เสีย กลิ่นชื้นในห้องลูกที่เขาคิดว่าเป็นจากรองเท้าเด็ก ทั้งหมด ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิด เงานั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง ช้า เหมือนกำลังจะวางบนหัวเด็กชาย เหมือนกำลังทำพิธีบางอย่าง เหมือนจะประกาศสิทธิ์เหนือบางสิ่งที่เคยเป็นของมอ และมหาเสนรู้สึกถึงแรงบางอย่างผลักหลังเขา ผลักให้เขาต้องลุก ต้องพูด ต้องทำอะไรบางอย่างก่อนจะสายเกินไป เงานั้นก้มศีรษะ และแสงไฟสลัวสะท้อนถึงดวงตาของมันเต็มๆ ดวงตาที่ไม่ใช่ดวงตาคน แต่ลึก มืด ว่างเป เหมือนหลุมที่รอจะกลืนทุกคนในบ้าคืนนี้ ต้องการให้ผมเขียนต่ออีกยาวๆแบบเดิมหรือให้เพิ่มความเข้มข้นกว่านี้ ดวงตานั้น ลึกจนเหมือนจะดึงทุกลมหายใจเข้าไป ความมืดในตาของมันไม่ใช่สี แต่มันเหมือนมีช่องว่างที่ดูดอากาศ ดูดเสียง ดูดความคิดของคนที่จ้องสายตากับมัน มหาเสนรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกย้ายไปอยู่ในมือคาบางอย่าง เต้นแรงจนปวด เต้นผิดจังหวะ เหมือนจะหยุดได้ทุกวินา เด็กชายตัวแข็ง เหมือนแรงทั้งหมดในร่างหายไป ดวงตาเริ่มลอย ไม่กระพริบ ราวกับตกอยู่ในภวังค์ที่ฝืนไม่สระไม้มาลาย เงานั้นโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนปลายคางของมันเกือบแตะศีรษะเด็ก เงาเล็กๆของมันสั่น ราวกับเปลวไฟสีดำที่เติบโตจากพื้น แม่บ้าพยายามตะโกน แต่เสียงกลับแตกเป็นลม ไม่เป็นคำ เหมือนลำคอถูกกรีดด้วยความกลัด ชายชุดดินหอบแรง แต่ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้น เหมือนเห็นบางสิ่งโผล่จากด้านหลังเงานั้น บางอย่างที่ทำให้เขาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา มีเพียงลมหายใจสั้น รัว เหมือนคนใกล้ขาดอากา มหาเสนมองตาม แล้วเขาก็เห็นมัน เห็นเงาอีกเส้น สายยาว ลอยขึ้นจากแผ่นหลังของสิ่งนั้น เหมือนแขนที่สาม แต่ยาวกว่า บิดงอมากกว่า เคลื่อนไหวช้า เหมือนกำลังจะเอื้อมมาคว้าอะไรบางอย่างในอากาศ แขนนั้นขยับทีละข้อ เสียงกรอบกรอบ ดังลอดอากาศ เหมือนกระดูกที่ไม่เคยถูกใช้ กำลังถูกง้างให้ทำงานอีกครั้ง มหาเสระสั่นไปทั้งตัว ขนแขนลุก ราวกับใบมีดเย็นเฉียบเฉือนผ่านผิว ในหูเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง เสียงอื้อ เสียงฮือ ฟังคล้ายเสียงคนจำนวนมากกระซิบแผ่วจากใต้พื้นบ้า เงายกแขนที่สามขึ้น และจังหวะนั้น เด็กชายสะดุ้งแรง เหมือนถูกดึงจากข้างใน ดวงตาหรี่ หายใจติด เหมือนกำลังถูกลากออกจากโลกนี้ทีละลมหายสระไอไม้ม้วน แม่บ้าร้องไห้จนเสียงหาย เธอพยายามดึงเด็กเข้ามา แต่เงานั้นเพียงขยับปลายนิ้ว แผ่นกายของเธอก็สะท้อนกลับ ร่างเธอกระแทกพื้น หัวกระทบไม้ดังปึก เสียงนั้นทำมหาเสนแทบหัวใจหลุดออกจากอก เขาก้าวไปข้างหน้า แขนสั่น ปากขยับ แต่เสียงไม่ออ เงาหันมามองเขา เพียงครึ่งวินาที ครึ่งเดียว แต่พอนานพอให้หัวเขาเต้นจนโลกมืดวูบ และในเงานั้น เขาเห็นบางอย่างสะท้อนกลับมาในดวงตาของมัน เหมือนรูปเงาตัวเขา แต่บิดเบี้ยว ผิดรูป หัวเอียง แขนยาว เหมือนมันกำลังสร้างเงาของเขาใหม่ในรูปร่างของมอ ชายชุดดินตะโกนสุดแรง อย่ามองตา มันจะดึงท่า มหาเสนหลุดออกจากภวังค์ สะดุ้ง หันหนี ลมหายใจพุ่งออกมาแรงจนเจ็บหน้าอก เงานั้นขยับมาทางเด็กอีกครั้ง แขนที่สามค่อยๆลอยลง ช้า มั่นคง เหมือนกำลังจะวางลงบนหน้าอกเด็กชาย เหมือนกำลังจะรับอะไรบางอย่างจากร่างที่ยังอ่อนแอเกินจะสู้ เด็กชายร้อง เสียงขาดห่วง พ่อมันบอกว่ามันจะเอาสิ่งที่แม่เอาไปคือ มหาเสนหัวใจแทบหยุด มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดโผล่ สมองเหมือนถูกบิด เพราะคำว่าแม่ เพราะความลับที่เขาไม่เคยรู้ เพราะความจริงที่เริ่มต่อกันเป็นรู เงายื่นมือเข้ามาใกล้หน้าเด็ก ช้า ชัด เหมือนกำลังจะสัมผัสตรงกลางอก และในเสี้ยววินาทีนั้น บางสิ่งในห้องเปลี่ยนไป พื้นสั่น ผนังสั่น อากาศเหมือนถูกฉีกออก แสงไฟหรี่ลง เสียงลมดังวูบหนึ่ง เหมือนแรงจากข้างนอกทะลุเข้ามาในบ้านโดยไม่ผ่านประตู เด็กชายกรีดร้อง เสียงดังจนแม่บ้านเอามือปิดหู ชายชุดดินทรุด มหาเสนแทบยืนไม่ไหว เพราะสิ่งนั้น บางอย่างที่อยู่ใต้ความมืด เพิ่งโผล่ออกมาจากเงาข้างหลังสิ่งมีร่างนั้น ใหญ่กว่า มืดกว่า และดูเหมือนเป็นตัวตนที่เงานั้นเองยังกลัว ต้องการให้ผมเขียนต่อยาวๆแบบเดิมอีกไหม เงาใหญ่นั้น ค่อยๆโผล่ขึ้นจากมุมมืด ไม่ใช่ด้วยท่าทางคุกคา แต่เหมือนกำลังเรียกกลับบางสิ่งที่ควรกลับไปนานแล้ว เงาที่จับเด็กไว้ ชะงัก ปลายนิ้วที่เกือบแตะอกเด็ก หยุด แข็ง เหมือนถูกสั่งให้วางมือลง ลมหายใจในบ้านเงียบลงในทันที เหมือนเวลาถูกบีบให้เดินช้า เงาใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ ไม่ได้ส่งเสียง แต่ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนบางอย่างลงมาถึงพื้น หนัก ลึก สงบแบบประหลาด เหมือนพลังที่มาเพื่อจบสิ่ง ไม่ใช่เพื่อเริ่มความมืดไหม เงาน้อยตัวที่ตามเด็กมาตลอด ค่อยๆถอยหลัง ดวงตาที่เคยมืดลึก เริ่มอ่อน เริ่มจาง เหมือนหมอกที่โดนลมเช้าเป่าให้หายไปทีละเซ่ แม่บ้านรีบคว้าตัวเด็ก กอดแน่น มือเธอสั่น แต่น้ำตาที่ไหลคราวนี้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเห็นว่าเด็กปลอดภัยมหาเสนก้าวเข้ามา ช้าแต่มั่นคง เขายืนตรงหน้าเงาน้อย ไม่ใช่เพื่อท้า แต่เพื่อยอมรับ เพราะตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ว่าคืนนั้น วันที่ภรรยาเขาหายไป เธอไม่ได้ทิ้งบ้าน ไม่ได้ทิ้งลูก เธอทิ้งบางสิ่งที่ตามเธอมา และมันกลับมาตามหา สิ่งที่มันคิดว่าเป็นของมหาเสนเอ่ยเสียงต่ำ ช้า หนัก พอแล้วให้ผมจัดการเอง เงาใหญ่เหมือนผู้ปกครองของโลกมืด โน้มตัวลงเล็กน้อย เหมือนรับฟัง เหมือนมอบสิทธิ์ ให้มนุษย์ตรงหน้าตัดสินจบเรื่องร้า เงาน้อยหันกลับมามองเด็ก ครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ด้วยความอยากได้ แต่เหมือนความกังวล เหมือนมันเฝ้าดูเด็กมาตลอด ไม่ใช่เพื่อทำร้า แต่เพื่อปกป้องจากเงาที่ใหญ่อื่นๆ ที่ไม่เคยหยุดวงเวียนในโลกเดียวกัน มหาเสนเข้าใจ แม่บ้านเข้าใจ ชายชุดดินยิ่งเข้าใจ ทุกคนในห้องรับรู้ตรงกันว่า สิ่งที่คิดว่าเป็นภัยมาตลอด อาจเป็นเงาที่เหลืออยู่ของผู้ที่รักเด็กมากเกินจะปล่อยไป เงาใหญ่ยื่นแขนกว้าง เงาน้อยเดินเข้าไปหา ช้า นิ่ง จนภาพทั้งสองกลายเป็นสายหมอกสีมืดผสมกัน เบาบาง ลอยขึ้น และสลายไปในมุมห้อง เหมือนควัน เหมือนฝัน เหมือนไม่เคยมีอยู่ ไฟในบ้านติดขึ้นอีกครั้ง อุ่น นิ่ง ไม่มีเงาแปลก ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีลมชื้นที่คอยไหลผ่านสายตา เด็กจับมือพ่อแน่น แม่บ้านยิ้มทั้งน้ำตา ชายชุดดินนั่งนิ่ง เหมือนคนที่เพิ่งวางภาระที่เคยคาใจมาเนอร์ มหาเสนก้มลง ลูบหัวลูกเบาๆ เสียงเขาอ่อนลงจนแทบเป็นลมหายใจ เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้กลับมาเกิดอีกพ่อสันนะ อากาศในบ้านสงบ เงาในมุมห้องนิ่ง ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว คืนที่มืดที่สุดของครอบครัวนี้ จบลงแล้ว แต่อุ่นไอสุดท้ายที่ลอยจากมุมนั้น เหมือนบอกว่า เงาบางเงา ไม่ได้หายไป แค่กลับไปยังที่ที่มันควรอยู่ เท่านะ โปรดกดติดตามช่องเพื่อให้คุณได้รับเรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอ